สวัสดีครับ เปิดคลิปแบบนี้เลย ว่าไงครับ
ก็ ไม่ไปเที่ยวแล้วครับ
<laughs> คุณมาตุ้ม เอาพาสปอร์ตมาผิดเล่ม
เออ
สวัสดีค่ะ Orn My Way ไปไต้หวันกันค่ะ ไปไต้หวันไหมครับ ไปค่ะ
ไปครับ
เออโอ้ยเขาเครียดอะทุกคนเขาเครียดอะที่ดูกล้องมันชัดไหมล่ะกล้องมันเท่ปะล่ะ โอเคค่ะทุกคนขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะนี่คือ Orn My Way นะคะ กับคลิปไปไต้หวัน สองพันยี่สิบสี่
ไปไต้หวันสองพันยี่สิบสี่
เฮ้ยคือคือมันเหนื่อยมากเพราะว่า เพราะว่าฉันวิ่งมาค่ะ วิ่งแบบสับตีนแตก
ไอเราก็กลัวไม่ตื่นเต้นครับ แต่จริงๆรู้อยู่
มาเดี๋ยว
อยู่แล้วแหละว่าแบบมันทันนะครับเพื่อนเพอ
มาเอาพาสปอร์ตมาจ้ะแต่ว่าเอามาผิดเล่มเอาเล่มเก่ามาแล้วนางอะตอนที่บอกว่าทำพาสปอร์ตเล่มใหม่มาแล้ว ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีพาสปอร์ตอะคือแบบบอกแล้วพี่มะทำพาสปอร์ตก็คือไปทำด้วยกันค่ะนางก็แบบฮะทำพาสปอร์ตใหม่ตอนไหนมีอยู่เล่มเดียว ดูดิกวนปะ
แต่แต่แฟนผมน่ารักมาก
เออก็เรา
ไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าสักคำเลย
อันนี้นะคะต้องขอขอบคุณในคลิปเลยขอบคุณพี่ๆการ staff การบินไทยทุกคนนะคะ คือทุกคนแบบช่วยมากขอบคุณทุกคนที่วิ่งมาด้วยกันที่เขาวิ่ง
ขอบคุณแกร็บ
เออขอบคุณ Grab ด้วยขอบคุณทุกอย่างจากนนทบุรีอะมาสุวรรณภูมิแบบเร็วมากทุกคน
ดูเหงื่อเลย
Welcome to ไต้หวันนะคะถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วอะครับ โทษทีนะอาจารย์
แหมในที่สุดก็คือถึงทันรอบเที่ยงนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลัง เอ็ม อาร์ ที ไป ไทเป Main Station แล้วก็เข้าโรงแรมอยู่ที่ Ximending นะคะ
Some trouble up in hotel room and if you like
ตอนนี้ผ่านมาชั่วโมงกว่าแล้วก็ยังไม่ถึงโรงแรมนะคะ ยังอยู่แค่ไทเป Main Station เพราะไม่มีเขาเรียกว่าอะไร Easy Card
เออ
แล้วก็เมื่อกี้คือถึงที่รถเมล์แล้ว สรุปก็คือต้องใช้เหรียญนะคะ หรือว่า Easy Card เท่านั้นทุกคน อันนี้คือ warning ใช้ใช้ cash แบบเป็นแบงค์ธนบัตรไม่ได้ อยากกินอยากกินขนมมากเลยอะอยาก
อุ้ย ลองสักอันไหม ไม่เดี๋ยวค่อยไปนู่น
ไป ซื้อ Ximending แล้วกัน กลาง Ximending เวอร์ เฮ้ยใกล้มาก มันใกล้ทุกอย่างไปหมดเวอร์
อ๋อ
พร้อมช้อปปิ้งแล้วครับ
你好吗？你叫我朋友大大。
มีอันนึงที่อยากได้ คนที่สนุกสุดคือคนนี้ เดี๋ยว มาแล้วจ้าและร้านแรกของเรานะคะ คือหม่าล่าฮอตพอตบอกนี้ เอ็ม หก เอ็ม เก้า วากิว
วากิวนะ
อันนี้กุ้ง คือมันมีเยอะกว่านี้เดี๋ยวทายให้ดู ขอไปกินก่อนนะคะ
อืม
เลิศ
อืม
มันเลิศใช่ปะ
สั่งแบบนี้แหละ
ฉันจะโชว์อ่ะ หอยเชลล์มันใหญ่มาก น่ารักไหม
น่ารักจ้ะ
ซื้อให้หน่อย
นะ
Good morning ครับ
นี่ฮาวมา
Day two นะคะนี่เอามา คือสบายดีไหมตั้งแต่
โอ้โห
วันที่สองเลยอะ
หลับสนิทมากวันนี้ตื่นมาด้วยความ fresh นะครับตั้งแต่ตีสามครึ่ง
แต่ตอนนี้ตีห้าครึ่งค่ะ เราออกจากโรงแรมมานะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปเดินเทรลกันทุกคนที่
Bitoujiao
เออเขาซ้อมมาแล้ว โอเคค่ะ ไปซีเหมิน station ชุดเดินเทรล
ชุดเดินเทรลอะ โอ้โห
Ximending ตอนเช้ายังไม่มีอะไรเปิดเลย อุ้ยแกมันต่างกับตอนเมื่อคืนมากเลยที่คนแบบเป็นพันล้านคนน่ะอยู่ที่เนี่ยพี่ ขึ้นรถบัสนะคะทุกคนสรุปเราขึ้นรถบัสสายแปดแปดหกนะคะ ไปที่
สายไปแล้ว
Bitoujiao ไม่สายจ้ะสายไปถึงสายรถไฟอ่ะ
นี่เห็นไหมไม่ต้องเดินไปไกลมานี่
เออ
แต่ดีแล้วมาคนแรกนะ
ไม่แต่ว่าเราก็ได้ขึ้นคนแรก คือที่จริงนะทุกคนเราลงที่สถานีลุยฟาร์มที่แล้วก็จะชี้ก็คือไม่เห็นเลยเลย เราจะลงที่สถานีลุยฟางใช่ไหมคะเราไม่ต้องเดินไปไหนนะเรารอตรงนี้เพราะยังไงรถมันก็จะมาตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใคร
แต่ถ้าเกิดเดิน
ใครอยากแบบขึ้นคนแรกอะเนาะ
อืมไม่ที่นั่ง
เหมือนแบบมีที่นั่งแน่ๆก็เดินไปนิดนึงประมาณแค่แปดสิบเมตรนะคะ สวัสดีครับทุกคนถึงแล้วครับ เราอยู่ที่ซีโจนะคะ ซีโถ
พี่โฉ
Cape Hiking Trail
ไม่ถือว่าไม่ต้องใส่ดีกว่า
เฮ้ยที่เท่ว่ะตรงเนี้ยเชดเท่จัดนะคะผมเออ
โอ้
ทางขึ้นครับ
อ้าว
จะทำอะไรจ๊ะ
เหงื่อออก เหงื่อออกแล้ว
เหงื่อออกได้ยังไง มันเปียก
มันร้อนอ่ะ
งงอ่ะครับ คุณผู้ชมนี่ครึ่งทางแล้ว สวยมากทุกคน โอ้ยพี่ดูดิ ถึงแล้วค่ะเฉินอ่าว Rail Bike นะคะ เฮ้ยเฮ้ยถามเขาก่อน พี่ถามเขาสิว่า รอบนี้มันได้ไหม คือเราเลาะจองสิบเอ็ดครึ่งมา แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหมตอนนี้
本来是订十点钟到出发，
嘿，
刚刚我打电话就是我
改时间。
我帮你照啦。
มันไปของมันเองเหรอ เออว่ะ
ว้าวเท่ว่ะพี่ อุ้ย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 ซิ่งเลยอ่ะ พี่ขาเขาไม่ถึงจ้ะ เกรงขาไม่ไหว เดี๋ยวแป๊บนึงขอถอดเถอะ มันไม่ไหว เออเออปั่นด้วยจ้ะ ปั่นด้วย อย่าปล่อยให้ฉันปั่นคนเดียว เรานะคะก็จะพาไปดูจุดต่างๆ อันนี้นะคะ จักรยานอันเนี้ยมันคือเฉินอ่าว Railway Bike ใช่ไหมคะเฉินอ่าว
ใช่
Railway Bike มันก็จะมีแบบผ่านจุดท่องเที่ยวต่างๆ เยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีที่ไหนบ้างนะคะสิบห้านาที
เป็นรางรถไฟสายเก่า
รางรถไฟ อ๋อ มันคือรางรถไฟสายเก่าเหรอ
ใช่แล้วแล้วเขาก็เลยเอามาทำประโยชน์ต่อ
อ๋อ ก็เลิศนะ ทำไมไทยไม่ทำ
อุ๊ย
ว้าว อันนี้ไม่น่าใช่เสียงของเขา
เขาเป็นแอป ไอ จี อ่ะนะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ
On my way
ออนไป ไหน นะครับก็รายการนี้มันไม่เหมือนกันจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านของทอดค่ะ อยู่ตรงปีตาเจียวปะ ปีโตเจียว
เออ เราเราเลยเลยมานานแล้วจ้ะ
ใครที่แบบขี่จักรยานเอเรลเวไบใช่ไหม แล้วก็มาจอดตรงนี้ มันจะอยู่ตรงใกล้ๆนะคะ เราก็เลยเลือกมาร้านนี้ค่ะ มานาซี น่ารัก เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นพวกของทอด fish and chips นะคะ ร้านอาหารทุกคน น่ากินมาก ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้บ้านของเขานะคะ พาเดินทัวร์ คือเรามาแบบคนแรกคือร้านเปิดปุ๊บมาเลย ว้าว แล้วก็เป็นวิวทะเล เลิศเวอร์ ทุกคนมาแล้วนะคะ Mountain Dew ที่ไม่ได้กินมานานมาก แกมันใหญ่เกิน กินพร้อมกับวิวนี้ค่ะ อันนี้ได้ไหม
ได้จ้ะ
มีกาแฟไหม
มีไหม
ขอดูเมนูสิ ที่
ที่
โคบรู
อ่าไปไปไป
เข้ามากินร้านนี้น่ารักมากเลยคน อืม
นั่งไหน
โอ้มีคนมาขัดมุมกล้องฉันอีกแล้ว ขัดมุมกล้องฉัน อ๋อ ต้องอยู่ในเฟรมฉันหน่อย อยู่ในเฟรมฉันหน่อย อ๋อ อยากถ่ายตรงนี้ เออ เออ มันเท่นะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ ก็นั่งพักกินกาแฟอยู่แถวจีหลงนะคะ ไปถ่ายรูปมาแล้วไอ้ตรงที่มันเป็น แบบสีสีตึกอะก็คือสวยดีนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ตามนี้ แล้วตอนนี้ก็คือเหนื่อยแล้วก็เลยมานั่งกินกาแฟกับชากันนะคะ ออนสั่งเป็นมัทฉะลาเต้ เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง เมื่อกี้พี่มาชิมแล้วใช่ไหม
ใช่ ชิมด้วยชิมของเขาด้วย
อืม หอมเลยนะ แต่ชาที่ได้จะรู้สึกว่ามันไม่มัทฉะแบบเข้มข้นเหมือนที่บ้านเราอะมันจะเป็น feel แบบใสๆเหมือนชานมไข่มุกอะเออมีเมนูเดียวกาแฟ ให้พี่มารีวิวกาแฟดีกว่า
กาแฟก็อร่อยครับ เป็น cold brew นะ จะมีกลิ่นของสกัดเย็นนิดนึงก็จะเป็นเอกลักษณ์ คนที่กิน cold brew อยู่แล้วเนี่ยก็จะอร่อย แต่ถ้าเกิดคนกินกาแฟ cold brew ไม่เป็นก็อาจจะทำหน้าไม่รู้ว่ารสชาติแบบนี้คืออะไร
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Ready for day three นะคะ ไต้หวันค่ะ Let's go. สรุปนะคะ ระหว่างเดินแวะมากินเสี่ยวหลงเปาก่อน นี่เขามีน้ำซุปให้ เดี๋ยวรออาหารมา
ฮัลโหล กูจะถามว่าใช้ยูไบไงวะ ยูไบอะจักรยานอะ
เช่เช่
ก็แค่เอาบัตรแตะปะหรือว่ากูต้องเข้าอะไรก่อน
อืมอืมอร่อย อร่อย กินเรียบร้อยนะคะ ร้านนี้ ร้านหมูกรอบในตำนาน เป็นยังไงบ้างคะ รีวิว เอาแบบเรียวๆชอบไหม
หมูกรอบอร่อยข้าวต้มอร่อย ติดที่สถานที่จ้ะ
เดี๋ยวที่สถานที่ละคนโอ้โหแบบพนักงานร้านโหดโหดโคตรดุ
มาสองคนนั่งฝั่งตรงข้ามกันไม่ได้นะจ๊ะ ต้องไปนั่งข้างๆกัน
ใช่เหมือนที่เนี่ย มันคล้ายๆฮ่องกงเลยที่เพราะว่าร้านอ่ะ มันจะแบบนั่งรวมกันอ่ะโต๊ะหนึ่งนั่งรวมหลายคนเหมือนเขายัดยัดแบบให้ทุกคนแบบรีบๆนั่งรีบๆกินรีบๆออกอะไรอย่างเงี้ย
พนักงานโหดมากบอกว่าไปนั่งข้างๆกัน อย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ไม่น่า
ผมก็งงเลย
เขามีคำหลังด้วยเหรอจ๊ะก็เดี๋ยวเราไปวัดหลงซานต่อนะคะ ทุกคนไปดูกันค่ะบ๊ายบายถึงแล้วค่ะวัดหลงซานพาคุณเขามาไหว้พระทำบุญซะหน่อย ไปกันดีกว่าทุกคน let's go ค่ะ ข้างในเป็นอย่างนี้ว้าว นี่เป็นไงพี่เขาบอกว่าเราอะได้ของเครื่องบูชายัญใช่ไหมเขาเรียกนะ
บูชายัญ
เครื่องเครื่องรางอะ
เครื่องราง
แล้วเราต้องมาทำ
activate ใช่ไหม
activate ตรงนี้อ่ะเราไปกันเลยละกันเริ่ม
เป็นไรจ๊ะ
ก็ทาเดิน
อ๋อ โอเคจ้ะ
ที่ไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะเทพเจ้าดินฟ้าอากาศ
ดินฟ้าอากาศมันจะได้ไหมเนี่ย
ค่ะที่คนมากันเยอะ
ต้องไปเปลี่ยนสายที่
One fifty. Do you need receipt? Thank you. Morning วันสุดท้ายแล้วครับ วันที่สามของเราวันนี้ เออ วันนี้สี่แล้วเหรอ
อืมใช่แต่อยู่ด้วยกันมันก็เร็วอย่างเงี้ยแหละ
เออ จริงจ้ะ แต่วันที่สี่เราจะกลับแล้วไม่อยากกลับ
อยู่ต่อเลย
จะพาไปกินร้านอาหารที่อร่อยมากๆใน Ximending เจ้าหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบกินหอยทอดหรือว่าชอบกินแบบไอ้ข้าวหน้าหมูไข่ดาวนะคะ ต้องมาลองเลยเพราะร้านเนี้ยอร่อยจริงนะคะกลิ่นหอมมาก นี่นะคะ ร้านเขานะคะก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ร้านนี้พี่ นู่น นี่ร้านนี้ค่ะ
ไม่เปิด
โอ้ my god เปิดกี่โมงวะเนี่ย ทุกคนร้านยังไม่เปิด ร้านเปิด สิบเอ็ดโมง เราก็เลยจะมากินร้านนี้กันก่อนนะคะ ดูสิที่มันคล้ายๆกันเลยอะเนี่ย โอเค อันนี้ต้องจ่ายตังก่อนนะคะ แล้วก็อาหารเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ อันนี้คือน้ำจิ้มที่เราไปตักมาเอง จากมุมนู้น สรุปร้านเมื่อกี้นะคะ ก็คืออยู่ข้างๆไอ้ร้านดังเลยอะที่มันเป็นแบบข้าวหน้าหมูแล้วประเด็นคือเมนูก็คือเหมือนกันเลย มีข้าวหน้าหมูเหมือนกัน มีขนมผักกาดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลองแล้วอะรู้สึกว่าแบบมันเฉยๆเนาะ มันแบบ
เฉย
มันมันยังไม่ไม่ค่อยแบบอร่อยเท่าร้านนั้นแต่
ๆลองเชื่อ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ไทเป Main Station และก็กำลังจะไป X Park กันค่ะ เรามาจากซีเหมินนะคะ มาที่ไทเป Main Station ค่ะ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์กัน ตอนนี้อยู่ที่ เอช เอส อาร์ แล้วนะคะ
มีคนเป็นเด็กดีครับนำทางมาถูกครั้งแรกเราจะให้ของขวัญ
เออ นี่ขอบคุณค่ะ นูกัสนะคะทุกคนอ่าจะบอกว่าใช้ Easy Card ไม่ได้เนาะพี่เนาะเราต้องใช้บัตรนี้นะคะ
อืม
ไปซื้อที่หน้าสถานีได้เลย คนละ เออสองคนมันสามร้อยสิบก็ตกคนละร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้า
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ X Park นะคะ บ๊ายบาย อร่อยไหม
เหนียวอ่ะ
ก็มันเป็นนูกัสอะจ้ะ
หมดละ ก็เรียกว่าซูกัส
ถึงแล้วครับ นี่นะคะ ลง เอช เอส อาร์ Station เราจะมาออกที่ Exit Number หก นะคะทุกคน แต่ก่อนไปเราก็แวะมาดื่มกาแฟนี่ค่ะ Simple Cafe ให้คนมาตูมไปสั่ง คือเอากระเป๋า มาด้วย เพราะว่าเราจะไปสนามบินต่อนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปฝากที่ Outlet ได้เลย มันจะมีที่ Outlet ตรงนู้น หรือว่าอีกที่หนึ่งนะคะก็คือด้านนู้นค่ะ Exit หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าจะไป เอ็ม อาร์ ที ต่อแนะนำว่าให้ไปที่ Outlet ดีกว่า
มันชื่ออะไรอามานี่อ่ะ
เอ๊ะปะอันนี้มาทางออกปะวะ
เอย
ใช่ไหมนี่ปะ ถึงแล้วเอ็กปาร์ค คือคลิปฉันจะมีแต่หน้าเธอจ้ะเธอไม่ถ่ายฉันเลย
ก็ฉันไม่ได้จบ เจ ซี ฉันถ่ายไม่เป็น
Let's go to X Park.
เฮ้ย
ว้าว โอ้
อืมครับ ครับ อืม
โอ้ในสนามบินยังมี
อืมครับ อืม
และนี่ก็คือไต้หวัน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหมคลิปนี้
ไม่เหนื่อยเลย
โอ้ยยิ้มจริงใจสุดๆ
ไม่เหนื่อยเลยครับ <laughs> ไม่เหนื่อยเลยครับ
ก็คือคลิปนี้นะคะรวมมิตรมากทุกคน มีทั้งแบบเที่ยวช้อปปิ้งในเมือง แล้วก็ออกไปนอกเมืองนะคะ ไปเดินเทรลต่างๆ ก็หวังว่าจะชอบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Orn My Way ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย